ลุงแม่ทัพได้คุยกับ ท่านผู้อำนวยการ ท่านบอกว่าท่านมีวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ท่านมีวิชาศีลธรรม แม่ทัพจะถามเสมอว่าโรงเรียน เมื่อไปพบปะน้องๆที่โรงเรียนก็จะถามว่า ได้สอนสองวิชานี้หรือไม่ มนุษย์ ถ้าไม่มีศีลธรรมในจิตใจ มันก็ ไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ ไม่มีจิตสำนึก ของความรักชาติรักแผ่นดิน ความเสียสละ ประเทศชาติก็ วุ่นวายล่มสลาย มีแต่กอบโกยผลประโยชน์ เห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกพ้อง เห็นเงินเป็นใหญ่